ไปดูดน้ำเข้านาเข้าไร่นะครับเหมาะเลยปั๊มเนี่ยสามนิ้วน้ำได้น้ำเยอะแน่นอนนะครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ใช้งานตามจากแสงแดดอย่างเดียวเลยนะครับ สองนิ้วเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ น้ำแรงๆนะครับดูดลึกแปดเมตรส่งไกล สองถึงสามร้อย เมตรนะครับปั๊มตัวนี้ ทำงานตามแดด นะครับแดดหมดก็จะหยุดทำงานแดดแดดมีก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะฮะปั๊มดูดสองนิ้วออกสองนิ้วนะครับขนาด ขนาดปั๊มนะครับ หกร้อยห้าสิบวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์รองรับแผงสูงสุดที่สามแผงนะครับถ้าใครอยากได้น้ำแรงๆส่งไกลๆนะแนะนำเพิ่มแผงอีกแต่ตัวเนี้ยราคาเริ่มต้นงานได้เลยน้ำแรงๆแบบนี้นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งฟรีแบบโอนนะฮะโอนเข้าบัญชีบริษัทอย่างเดียวนะครับตัวนี้ แต่ถ้าใครอยากได้น้ำเยอะๆหน่อยนะครับสามนิ้ว สามนิ้วนี้จะเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับสี่สิบแปดโวลต์เนี่ย ขนาดหนึ่งแรงเหมือนกันแต่สามนิ้วดูดลึกแปดเมตรส่งไกล สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ ใช้สามนิ้วนะรองรับแผงสูงสุดถึงสี่แผงนะครับ ถ้าใครอยากได้น้ำแรงๆส่งไกลๆสี่แผงไปดูดน้ำเข้านาเข้าไร่นะครับเหมาะเลยปั๊มเนี่ยสามนิ้วน้ำได้น้ำเยอะแน่นอนนะครับ รับประกันมอเตอร์สองปีนะฮะถ้ามีปัญหาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับมอเตอร์นะฮะ ปั๊มน้ำแรงๆ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน